ท่านประธานครับ ผมว่าค่าครองชีพทุกวันนี้มันไม่ค่อย make sense เลยครับ
อืม ว่ามาค่ะ
มัน make sense ไหมค่าครองชีพที่ไม่ชีพเอาซะเลย อย่างตัวผมเพิ่งจะเรียนจบแทบจะสลบกับค่าเงินเฟ้อ inflation rate ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์คงเข้าใจประเด็นมันลำเค็ญเกินเบอร์ไหนจะสงครามไหนจะโควิด นี่มันยุค crisis featuring กันจนเกินเบอร์ ผมเลยต้องออกไปสู้งาน เจองานสู้กลับเจอค่าน้ำมันแทบหักคงต้องเดินไปทำงาน จะกดตังค์ดูยอดเงินฝากโอ้ผมช็อกจัดมินิมอลมากพี่ อีกทั้งภาษีภาษีค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าโทรค่าของมหาลัยแต่เงินเดือนคงที่มัน make sense ยังไง I want to know I want to know
ฟังแล้ว get เลยนะครับ ก็จริงๆสนใจอยากมา featuring ด้วยกันป่ะ
แล้วในนี้มีใครที่รู้สึกว่ายังมีเรื่องอะไรที่ไม่ make sense อยู่อีกไหมคะ
อืม สมรสเพศเดียวกันก็เท่า
เทียมมากแม่
ยังไงนะคะ
ก็เท่ากันแบบเทียมๆแค่อีเวนต์อะเนาะได้แค่ใบสมรส mock up ไปดูเล่น
แต่สิทธิจริงอ่ะ ก็เป็นแค่เมตาเวิร์สเราทุกคนควรเคารพความแตกต่าง
ทุกเพศทุกชนชั้น ควรมีสิทธิเท่าเทียมกันทางกฎหมายจริง ๆ
Wow, it's mock up.
โลกปัจจุบันคือความหลากหลาย พวกเราทุกคนมีอิสรภาพในการเลือก ว่าจะเป็นเพศไหน เราก็สามารถเลือกที่จะใช้ร่างกายตามที่เราอยากใช้ได้ ตราบใดที่เราไม่เอาเปรียบสิทธิเสรีภาพผู้อื่น
เฟี้ยวอะว่าแต่ทุกวันเนี้ยทุกคนว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรกันครับ เพื่อชุดคุย เพื่อไปปริญญา หรือเพื่อค้นหาตัวตนครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แค่ว่าถ้าสมมติว่าเราเก่ง เรามี skill อะใส่ชุดอะไรก็คุยได้หมดปะ
ชุดโกโกวาได้ไหมคะ
มันก็ได้ปะ
แหมซอฟต์พาวเวอร์
เนี่ยโกโกวาเขาวิ่งกันทั้งโลก อย่ามัวแต่ใช้กำลัง ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ซะบ้าง ซอฟต์พาวเวอร์จงเจริญ ซอฟต์พาวเวอร์จงเจริญ
Sex worker เข้าระบบไป มันก็อาชีพหนึ่งปะ
ผมโดนเจอที่ภายนอกตลอดเลย อย่างผมสักผมก็สักที่หน้า ก็มาตราหน้าว่าผมไม่มีอนาคต
อืม ไม่มีอนาคตจริงเหรอจำไว้เลยนะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้น
แล้วภาษีพวกหนูอะใช้ให้ make sense นิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะย้ายออกแล้วนะ
ท่านมีอะไรจะพูดไหมคะ
เนี่ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย พูดไปก็ไม่ฟัง
เหนื่อยอะตัดจบเลยก็ได้
จบไม่ได้ค่ะ ถ้าวันนี้เราตัดจบ พรุ่งนี้จะดีขึ้นได้ยังไง
แล้วพี่จะไม่จบเหรอคะ
ใช่ ไม่จบ เราต้องมาถกกันต่อ เพราะว่าการฟังความคิดเห็นที่หลากหลายคือ step แรกของความ make sense
FINN MOBILE บริการโทรศัพท์มือถือแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอ support ทุกความแตกต่าง
ยืนข้างความหลากหลายต่างได้อย่าง Make Sense FINN MOBILE Make ชีวิตให้ Make Sense
ไม่ใช่ไม่ใช่